พาอิงบุญไปดูห้องให้อิงบุญเลือกไงคะ
King bed นะครับเตียงใหญ่นะครับ
มุอย่าไปจับที่นอนคุณพี่นะคะเป็นห้อง
Junior
เราจะไปดูโซนบ้านพักกันนะคะ ไม่ต้องอ้อมไปตรงนู้น
ใช่ครับ
อ๋อ ไปก็เป็นประตูทะเลเลย
อันนี้ก็จะอีกโซนหนึ่ง
อันนี้สูงสุดมีกี่ห้องนอนคะ
โซนนี้จะมี
อิงบุญวันนี้เราจะไปไหนกันคะ
We're going to the hotel today. บางแสน บางแสนสวย
คนคึกคักนะคะ
วอนหาล้างวอน
เราไม่ได้มาบางแสนนานเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ที่บ้าน ที่เป็นรูปเรือไง มีรถกอล์ฟเห็นไหม
มีแต่ทะเล เดี๋ยวพี่เขาพาไปพาอิงบุญไปดูห้องให้อิงบุญเลือกไงคะ
โอ้ยขอว่ายน้ำนะคะ
ค่ะ
ฝั่งนี้เป็นห้องแบบธรรมดานะครับ โอเคอันนี้เป็นห้อง superior นะครับ
ตอนนี้คือหนึ่งพัน เจ็ดใช่ไหมคะ
King bed ใช่ครับ
อันนี้เป็น อะไร
King bed นะครับ superior king bed นะครับของเตียงใหญ่นะครับ
เป็นวิวสวนใช่ไหมคะ
วิวสวยนะครับ
มุอย่าไปจับที่นอนคุณพี่นะคะ
ว้าว สวยมากเลย ข้าวสารสวย
ก็ใกล้ทะเลใกล้สระว่ายน้ำเหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับตึกณจุดนี้จะใกล้ติดกับ
แม่คะหนูขอว่ายน้ำ
อันนี้อันนี้อันนี้ห้องอาหาร
นะครับสระว่ายน้ำอยู่ด้านซ้ายมือนะครับ
สระว่ายน้ำแล้วก็ทะเล
แม่คะหนูขอว่ายน้ำเลยได้ไหม
แล้วถัดจากห้องนี้ก็จะเป็นห้อง
Junior Suite นะครับจะเป็นด้านบนวิวทะเลหมดเลยนะครับ จะมีห้องรับแขกนะครับห้องนี้จะเป็นห้องห้องนอน
อันนี้เป็นแยกโซนด้วย คือประมาณแค่สามชั้น
ใช่ครับหนึ่งสาม
แต่ว่าไม่มีลิฟต์ใช่ไหมคะ แต่ว่าบันไดไม่สูง
ไม่มี ใช่ครับ
ค่ะบันไดไม่สูงลูก แต่เราจะเห็นวิวชัดกว่านะคะ นี่ไง นี่เป็นซีวิวใช่ไหมคะ
อ๋อห้องนี้ก็แยกโซน ครับห้องนี้จะเป็น วิว
ตอนนี้ราคาเท่าไหร่นะคะห้องนี้
สองพัน
สองพันเจ็ดประมาณนั้นใช่ไหมคะแต่ถ้าใช้เราเที่ยวด้วยกันก็ลดตั้งสี่สิบเปอร์เซ็นต์เนาะ
ใช่ครับสองพันเจ็ด ลด ใช่ครับลดสี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ สองร้อยห้าสิบบาทครับ
อ๋อห้องนี้ใหญ่มาก เป็น junior suite ใช่ไหมคะ
ตึกหนึ่งจะมีอยู่หกห้องนะครับ
อ๋อ ตึกหนึ่งจะมีแค่หกห้องเอง
ใช่ครับจะมีแค่หกห้องครับ
เพราะมีแค่สองชั้น
สองชั้นมีสามชั้นนะครับตึกหนึ่งจะมีหกห้องรวมทั้งหมดห้อง junior suite จะมีสิบสองห้องนะครับมีสองตึกครับ
แต่ แต่ชั้นหนึ่งก็จะไม่ได้แบบนี้
ชั้นหนึ่งก็จะไม่ไม่เห็นวิวใช่
ก็ไม่เห็นซีวิวจะเป็นปกติราคาปกติ
ชั้นสอง กับชั้นสามนะครับที่จะเป็นเห็นวิวนะครับ
ค่ะ แล้วนี้ก็มีซีวิว แต่ว่าอิงบุญไม่ได้จะเล่นน้ำทะเล เดี๋ยวพี่เขาพาไปดูบ้าน
สักประมาณสักสามสิบปีได้
อ๋อ นี่ renovate ไอ้ตึกห้องสองห้องที่พี่พาไปเมื่อกี้ก็คือ renovate แล้วใช่ไหมคะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับตอนก่อนโควิดรอบแรกนะครับ
อ๋อ เตียงให้เหมือนแบบญี่ปุ่นหน่อยเนาะแบบนอน นอนพื้นสูงสูง เราจะไปดูโซนบ้านพักกันนะคะ ที่เป็นบ้าน
โซนเลยนะครับ
อ๋อ อันนี้ก็เห็นเป็นบ้านแล้วเนาะ
ใช่ครับอันนี้เป็น
อ๋อก็ใกล้หาดไม่ได้ไกลนะคะ
อันนี้เป็นวิลล่าหรูนะครับ
แล้วเวลาไปหาดคือเดินข้ามทะลุไปได้เลยไหมคะ
ใช่ครับมีประตูทุกโซนนะครับ
อ๋อ ไม่ต้องอ้อมไปตรงนู้น
ใช่ครับไม่ต้องนะครับ
แล้วเราจอดรถตรง
ตรงลานจอดรถเมื่อกี้นะครับ
อ๋อ นี่ไงลานจอดรถ
อันนี้ผมพาดูนะครับหนึ่งโซนนะครับ
ค่ะ
เป็นห้องนี้นะครับห้องจะคล้ายๆกันหมด
อ๋อ แบบนี้พันสี่ก็ถูกกว่าที่เป็น
ที่เป็น superior ครับ
อ๋อ
ราคาทุกโซนจะเป็น
อืม
แต่ถ้าเข้าตึกอื่นที่เรามีราคา
ชอบ ห้องนี้ค่ะ
อ๋อ แล้วแต่ว่าใช้ที่นอนเกรดเดียวกันเหมือนกัน อ๋อ ส่วนตัวเนาะ อ๋อ ออกไปก็เป็นประตูทะเลเลย
อันนี้ก็จะอีกโซนหนึ่งนะครับ
อันนี้สูงสุดมีกี่ห้องนอนคะ
โซนนี้จะมีหนึ่งห้องนอนนะครับเป็นเหมือนกันหมดเลยนะครับ
แล้วถ้าเป็นแบบวิลล่าอย่างเงี้ยมีมากสุดคือสามห้องนอนเหรอคะ
สองห้องนอนครับ
อ๋อ ถ้าเป็นแบบวิลล่าสูงสุดก็คือสองห้องนอน
แล้วก็มี
แล้ว แล้วพักได้สูงสุดกี่คนคะ
ได้สี่ท่านนะครับไปเสริมได้อีกสี่ท่านเป็นหกท่านนะครับ
อ๋อ ถึงเป็นสองห้องนอนก็จะได้ให้สูงสุดหกท่าน
ใช่ครับ
หกท่านนะคะ อ๋อ อันนี้จะมีโซน ข้ามมาได้เลย แต่ว่าเราสามารถไปใช้สระว่ายน้ำไปทานอาหารที่นู่นได้ปกติใช่ไหมคะ
ปกติใช่ครับ
คือโทรตามรถมารับก็ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่
ถ้าหมายหมายถึงไปทานข้าวอะเนาะ โทรตามรถกอล์ฟมารับก็ได้
ครับ ได้ครับ ได้ปกติเล่นสระว่ายน้ำฟิตเนสใช้บริการที่เดียวกันหมดเลย
อ๋อ แล้วตอนนี้ฟิตเนสเปิดกี่โมงอะคะ
ตอนนี้ฟิตเนสเราปิดอยู่นะครับ
อ๋อ ยังไม่ได้เปิดแต่เปิดสระ
ใช่ครับเปิดแต่สระว่ายน้ำนะครับ
เจ็ดโมงเหรอคะ
ใช่ครับ
สระเปิดเจ็ดโมงถึงหนึ่งทุ่ม
เจ็ดโมงเช้าถึงหนึ่งทุ่ม
ค่ะ อ๋อ นี่มีโซนอีก อันนี้ห้องหลังใหญ่แล้วนะคะ
อ๋อมีสองห้องนี้ สองห้องใช่ครับอันนี้จะเป็นห้องนั่งเล่น
ว้าว
ชอบห้องนี้มากกว่าไหมคะ เราไม่ได้จะไปเล่นทะเลอยู่แล้วอะ
หนูชอบห้องนี้มากหนูชอบห้องนี้ขอขอขอห้องนี้นะคะ
เอาห้องนี้ใช่ไหมคะ
นะคะ
เอาวันนู้นดีกว่า
เอาอันนู้นดีกว่าเอาดูสองพ่อลูกเอาความเห็นไม่ตรงกันละ ตอนแรกลูกบอกจะเอาอันนู้นพ่อบอกจะเอาอันนี้ พอลูกจะเอาอันนี้พ่อบอกจะเอาอันนู้นแล้วค่ะ
ไปนั่งเมื่อกี้ฝั่งเมื่อกี้เย็นแอร์เย็นกว่า ใช่
อันนี้โค้กนี่ฟรีด้วยไหมคะ
ใช่ครับฟรีหมดนะครับเป็นพวกเครื่องดื่มตู้เย็นนะฟรีหมดเลย
อ๋อ อืม สรุปว่าคุณอิงบุญเขาเลือกห้องนี้ค่ะ เขาไปสะพายกระเป๋ามาเรียบร้อยแล้วค่ะ เราพักชั้นสองก็จะต้นไม้บังนิดนึง ชั้นสามน่าจะดีกว่าแต่เราขี้เกียจเดิน
เอาไว้
ได้เป่าผมใช่ไหมคะไหนดูในตู้เย็นมีน้ำกี่ขวดคะ
อม นี่
อิงบุญมาเปิดตู้เย็นดูให้แม่หน่อย
แม่แม่คะอันนี้
ปามามาใครปิงเซียง
เขาเขาให้เขาให้ใส่ของเหรอ
โอ้มีอันนี้คือมีตู้เย็นในห้องนะคะ
เขาขาเขา
แล้วก็ทีวีทีวีหนึ่งเครื่องยังมีทีวีข้างนอกอีกนะเขาทีวีสองเครื่องเลย ตู้เย็นก็สอง โอ้โห เขาบอกว่าโค้กในนี้ก็ดื่มฟรี
มันไปติดอยู่ทำไงเนี่ยติดอยู่คนเดียวมันเหนื่อยไปแล้ว ร้องอยู่คนเดียว เฮ้ยไม่ลงไป ต้องทำกลางๆอย่างนี้ ใช่ไหมเออ
ไปกินมากี่รอบแล้วล่ะ
โอ้หลายรอบพัทยาน่าจะสองแล้วก็เซ็นทรัล
ก็บริการดีนะ